แล้วคือไฟ UFO ตัวนี้ให้ความสว่างเป็นวงกว้างถึง สามร้อยหกสิบ องศา ที่ชอบนะคือเลือกแสงสว่างได้ถึง สาม แบบ สั่งจากร้านนี้มาน่าจะเป็นตัวที่ สาม แล้วล่ะครับ ของแพ็คมาดีอุปกรณ์ครบทุกชิ้น เป็น UFO ทรงจานบินของ MODI ที่มีขนาดวัตต์ สามร้อย วัตต์ มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ซิลิก้าออกไซด์ที่ดูดซับพลังงานได้แม้ในวันที่ไม่มีแสงแดด รูปทรงสวยแข็งแรงทนทาน ป้องกันน้ำป้องกันฟ้าผ่าได้ ประกอบง่ายมาพร้อมรีโมทควบคุมระยะไกล เพียงแค่กดปุ่มสีแดงหนึ่งครั้งก็จะเริ่มทำงานอัตโนมัติ ตัวโคมไฟจะติดเองอัตโนมัติตอนฟ้ามืด จะติดตั้งเสาบนความสูง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เมตร คือได้สบายๆ วิธีประกอบคือประกอบง่ายอย่างที่เห็นเลยครับ ใครที่ชอบเข้าบ้านดึกแต่ไม่อยากเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดทั้งวัน ติดตั้งตัวเดียวคือเอาอยู่เลยครับ คือติดตั้งหน้าถนนสว่างเข้าไปยันในบ้าน ให้ความสว่างและยังช่วยประหยัดค่าไฟอีกต่างหาก ยิ่งอยู่ตามไร่ตามสวนชอบทำงานตอนกลางคืนเหมาะมากเลยล่ะครับ อากาศเย็นๆทำงานเพลินๆจนลืมเวลากันเลยทีเดียว อยากรู้ว่าไฟสว่างถึงเช้าไหมก็คงต้องทำงานถึงเช้าละครับ คุ้มมากกับการลงทุนติดตั้งแค่ครั้งเดียว ดูแล้วดีอยากได้สินค้าที่ตะกร้าเหลืองนะครับ